ยาฮูสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่เกม Sweet DanceTH นะ วันนี้มาอัปเดตอีกแล้วนะคะ ตามสเต็ปเช่นเคย วู้ให้ขนมด้วยขอบคุณครับ เช็คอินแล้วก็กดไลค์ แล้วค่อยมาส่งของขวัญที่หลังนะคะ รู้สึกว่าเราได้ไอ้นั่นมาเยอะแล้วป่ะ มาดูชาร์ตอันดับก่อนนะ ลืมเข้ามาดูอ่ะ ว้ายแย่จัง รีแล้วนี่ ตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วอ่ะ ลืมอ่ะ รายสัปดาห์ใช่ไหม ไม่รู้ติดหรือเปล่านะ ไอ้นั่นอ่ะ เดี๋ยวต้องรอดูอีกประมาณ 2-3 วันน่ะ จำได้ว่าแค่ติดไปตอนไหนว่า น่าจะติดไปอันดับที่ประมาณ 60 กว่าหรือเปล่า ครั้งล่าสุดที่เข้ามาดูนะ แต่เมื่อวานตอนที่เขาเรียนไม่ได้ไปดู ไม่รู้ว่าเขามันติดหรือเปล่า ติด1 ใน 100หรือเปล่า ก็ต้องรอชมนะฮะ ใส่โค้ด ลัคกี้ใหม่มาแล้วนี่ ถ้าปิดปรับปรุงนะคะ แล้วก็แลกรางวัล ลัคกี้ เอ้า กดเลย กดเลย ลัคกี้ 2 2020 ใช่เปล่า ใช่ ตามนี้นะคะ แล้วก็ อันนั้นเปลี่ยนแล้ว อันนั้นอะ อันไหนล่ะ อันนี้ไง ยังไม่ทันได้อวดเลย รอบก่อนได้นั่น ได้ไอ เอ้า เพราะว่าเราจะสุ่มเก็บถุงมือไว้แก รู้สึกได้แล้วนะ ถุงมือน่ะ สุ่มอาทิตย์ที่แล้วได้ไอ้นี่ นี่ไง ฐานะอันเนี้ย รู้สึกว่าได้แล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยไปดูกัน แต้มอยู่ที่ พันกว่า 1,300 1,013 แต่บางคนอาจจะใช้เยอะกว่านี้นะ แต้มน้ำพุอะ แต้มแบบถ้าความโชคดีอะไรแต่งนี้เปล่า ไม่แน่ใจ อาจจะใช่ก็ได้นะ ประจำวันนะคะ เย็บผ้ามารอบนี้ น่าลุ้นว่ะ มีอะไรมานะ น่าลุ้นจังเลยนะ เหรียญแดงมา แล้วก็เดี๋ยวลัคกี้ชุด ชุดน่ารักอะ สีฟ้าฟ้า ฟ้าแบบเหมือนหิมะ หิมะแหละ เย็บผ้า นี้เหรอ อย่าบอกนะว่าซื้อเซตอะ ใช่ปะ ผมไม่โหลดครับ ของรองเท้าปาร์ตี้พู มันไม่โหลดหรือยังไงนี่ เอาชุดก่อนไหม อ๋อ มันไม่โหลด เข้าไวโพดก็จังสิละอ่ะ ตามนี้นะคะ แล้วก็ พูดแสนหวานก็ยังอยู่นะ รอบที่แล้วไม่ได้เข้ามาดูใช่ปะ ใช่ ลืม <laughs> ลืมครับ มาดูลักกี้กันดีกว่า ขอดูชุดหน่อยครับ ดอกบัวเหรอ บัวหิมะ ไม่ใช่ ดู story ของเขาสิ อ่ะ story คนเดียวแฮะ นึกว่าจะเป็น story คู่ซะละ อ๋อ หวานแหววเชีย กดคอ เอ็นดูอ่ะ ทรงผมมาเหรอ เฮ้ย ลืมดูชุดลำลองเลยโทษที รีบ สุ่มได้รอบนึง เฮ้ย แต่เมื่อกี้ผมมาแล้วนะ แต่ส่วนมากทรงผมมันออกง่ายอยู่ปะ หลายอย่าง ทรงผมกับรองเท้าออกง่ายอยู่นะ ที่เหลือก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ เพลงใหม่มาอีก2เพลง ตามนั้นเลย ลุ้นจังเลยนะ ลุ้นไอ้ค่ายความรักตอนอาทิตย์ที่แล้วนี่แหละ อันนี้ก็น่ารักอยู่ มีอะไรเนี่ย มีไข่แล้วก็เหรียญลัคกี้ใช่ไหม quest active ยังเหมือนเดิม ส่วนเจ้าอธิษฐานเปลี่ยนชุดหรือยังนะ ยังไม่เปลี่ยน พูดแสนหวานดูไปแล้ว ก็ ร้านเย็บผ้า ฝนดาวตก เติมเงินรายวัน มีเหรียญซากุระ เหรียญลัคกี้ แล้วก็ไข่ แพ็กสุดคุ้ม ก็ตาม step นะคะ มีเพชร แล้วก็มีไข่ มีเหรียญลัคกี้เนาะ เพิ่มจำนวนขึ้นตามแต่ละราคา โอเค ไปเปิดไข่ดีกว่า อุ้ยใส่สีดำขลังกว่าเยอะเลย สีดำเนี่ยสวยละ มันสวยแล้วอะ ไม่อยากเปลี่ยน แต่เราว่าเราจะให้ดูผ่านนะใช่ไหมล่ะ อวดผ่านนะแป๊บ จวิง นี่ไง ในที่สุดเราก็ได้กิ่งดอกอะไรนะ มันคือดอกอีหยังก่อ มันไม่มีชื่ออ่ะ แต่มันก็สวยไง แต่มันก็สวยไง กิ่งไม้กิ่งเดียว ก็ถือว่าได้อยู่ ได้อยู่ นี่กล่อง อุ้ยมีช้อนด้วยอ่ะ ภานะเป็นช้อนเหรอ บ้า แล้วช้อนนี่คืออะไร ภานะแยก เหรอ เออ ใช่ ภานะแยก เฮ้ย ภาชนะ2ชิ้นเลยเหรอ ถามจริง ดีอ่ะ มี2อัน ทรงผมอีกแล้ว ได้7วันด้วยไง ไม่น่าเลย จริงๆ ชีวิต ห้องทำงาน แต่อย่างอื่นไม่โหลด โทษที หรือว่ามันต้องดูเองวะ อ๋อ มันต้องดูเอง นึกว่าไม่โหลดซะแล้ว อ่ะ ตามนี้นะ หมดแล้ว ไม่เหลือแล้ว ขำวะ โอเค เพลงใหม่มา2เพลง อุ้ย เพลงเมะปะเนี่ย น่าจะเป็นเพลงเมะ เดี๋ยวเราติ๊กไว้ก่อน แล้วค่อยเข้ามาเต้นกัน มีอะไรอีกไหมอ่ะ รู้สึกจะหมดแล้วนะ สถานที่ศึกษา เดี๋ยวลองเข้าบ้านชาวบ้านเขาก่อน เข้าบ้านใครดีนะ ได้รับค่าความช่วยเหลือ1 ตึ๊ดๆ ไม่มีอะไรช่วยแน่เลย ยังไงไม่มีออเดอร์ ไม่มีออเดอร์แล้วทำไงอ่ะ กลับบ้านออก เบิร์ดแล้ววันนี้ ไม่มีอะไรให้ทำแล้วปะเนี่ย ขับก็ยังเหมือนเดิม แต่ไม่ได้เปลี่ยนไอ้นี่ให้เขานะ บางวันก็เปลี่ยน บางวันก็ไม่เปลี่ยน มันใส่กันเองนะ มันรู้ ถ้ารู้เลขข้างหน้ามันเร็วอะสั้น ไอ้โค้ดข้างหน้ามันก็ง่ายแล้วอะ ถ้าเป็นตัวเลขข้างหลังอะ ก็ใส่ตามเดือนกับตามวัน ถ้าเขาอัพแค่นั้นเอง ส่วนไอ้ของ ไอ้โค้ดก่อนหน้านี้ก็หมดไปแล้ว หมดเมื่อคืนมั้ง ก็ถ้าใครใส่ไม่ทันก็ IP ครับ ยินดีด้วย ไม่ได้ไปต่อ อันนี้เราสุ่มสดเสร็จหรือยังวะ ไอ เรายังไม่แต่งตัวให้ลูกชายเลย ก่อนหน้านี้ได้ชุดใหม่มา ไหนวะ แต่งไงนะ ไม่เข้ามาแต่งนานลืมเลย ยังไง ใช่ปะ นี่เจ๋งแจ๋ว บันทึก แล้วก็ไปแต่งให้ลูกสาว ให้แบบโทนสีดำให้มันเข้ากันกับเราหน่อย นี่ อู้น่ารักโคตร พอเป็นลูกสาวแล้วโคตรน่ารักเลย มีปีกอันอื่นไหมลูก ไม่มีเหรอ มี นี่ไง โอ้โห สวยกว่าเดิมอีก สวยแล้วลูก สวยละ บันทึกตรงไหน แต่ลูกชายยังไม่ไอ้นั่นปะ ลูกชาย ไม่มีปีกเท่ๆเลยเหรอลูก เครื่องประดับ มันจะถือตุ๊กตาเหรอลูก <laughs> มองเมงไปไหมลูกชายตู ก็เท่อยู่มาจากไหนวะเนี่ยของพวกเนี้ยถามจริง จะไม่ได้แล้วครับ ปีกมันมีแต่อันน่ารักน่ารักอ่ะ เอาอันนี้แล้วกันไม่ต้องใช้ปีกหรอกเนาะลูกเนาะ หนูพายกระเป๋ากระตุยเอาเนาะ พายกระเป๋ากระตุยแล้วไอ้เหมียวนี่มาจากไหนวะเนี่ยน่ารักเกิน ใส่หูแมวได้ไหม ล่าสุด ไปแล้วลูกกู ไม่เอา เอากระต่ายนี่เท่ดี นี่ แล้วบนหัวไปเมื่อกี้แหละ ไปไหนแล้ว ไอตะวันอะ นี่ไง อ่ะ จะเซฟย่อยตลอดเลย เมจิกนี่คืออะไรอะ สร้างชุด เนี่ยมันยังไม่ถึงอ่ะดิ มันต้องให้น้องแบบว่าไหนวะ เลี้ยงเรียนเรียน นี่ไง มันต้องให้อันเนี้ย ไปลูก ใช่หรือเปล่าวะ ให้ลูกสาวไปไหน ลูกสาวให้แบบว่า มันมีไอ้นั่นมันอยู่นะ ไม่ใช่ดิ มันมี skill มันอยู่อะ จำไม่ได้แล้วมันคืออันไหนเป็นอะไร นี่ไง ทางภาษา เหมือนจะเป็นอันนี้ตัดเย็บอะ นี่ไง ใช่จริงด้วย กระต่ายขาว ก็จะถึงเวล100ตาย ตาย ไปดูยังไงก็ตาย โอ้ชื่อเราเพิ่งขึ้น อธิษฐานนะผู้ศักดิ์สิทธิ์ พฤติการได้ไอเทม ถุงมือสวิตแล้ว <laughs> ดูเหมือนคนจะสุ่มเยอะนะ ชื่อเพิ่งขึ้น เหรอ จะรู้อะ ตามนี้ โค้ดสีชื่อเขาน่าจะเปลี่ยนแล้วปะ แต่มันก็ยังเป็นโค้ดสีดำอยู่นะ แต่มันก็มาครบเซตอะมาศูนย์ๆเลย ก็หมดแล้วนะ ตามนี้นะคะทุกคนก็มาใส่โค้ดแล้วก็ฟาร์มกันต่อได้นะ ก็จะมี2อย่างให้น่าสนใจใช่ไหมนี่ยังไง2อย่างเฮ้ยเดี๋ยว เราลืมพาพวกเธอดูพวกนี้หรือเปล่า โอ๊ย จะรีบกดไปไหน นี่ไง น่าจะเหมือนเดิมนะดูทรง กลุ่มซื้อ มันคืออะไร อันนี้คือ ส้มเหรอ ส้มกับน้องกระตุย แล้วก็เหรียญลัคกี้ ส่วนมาก สะสมสแตมป์ ชุด เจ้าหญิงมาเลยฮะ ชุดลำลองเจ้าหญิงใช่ เฮ้ยชงผมยาวฉวยว่ะ ชงไฉต้องฉอยชงผมแล้วปะ ชอบว่ะ มันฉวยมันยาว มันยาวแล้วมันดูอลังการ เอาแล้วกัน เดี๋ยวค่อยเข้ามาทำเนาะ ตามนี้เลย อ่ะ หมดละ ก็ประมาณนี้นะทุกคน ก็ไปแล้ว ขอบคุณทุกที่ติดตามและรับชมนะคะ บ๊ายบาย เจอกัน